สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับจากที่ผมทำภารกิจสำเร็จครับนี่ฮะเปิดนักเตะตำนานฟรีทั้งหมดสิบสองครั้งนะผมไปทำภารกิจมาครบเรียบร้อยครับไปเล่น matchday ให้ครบครับนี่ฮะรวบรวมมาแล้วมาเปิดในครั้งเดียวครับเปิดฟรีสิบสองครั้งครับดูซิว่านักเตะตำนานจะออกจริงๆไหมครับเอาฮะเปิดฟรีสิบสองครั้งครับจัดไปเอาฮะจากการผิดหวังจากแพ็ค อาซองอาฟองโซเดวี่นะโอ้โหเรามาเปิดแพ็คนักเตะตำนานกันต่อเลยดีกว่าโอ้โหคนแรกออกมาก็เรียบร้อยครับสามคนแรกมาดูครับว่าเป็นใครกันบ้างครับ ขออนุญาตขายทิ้งเลยนะ นี่มีมหาเทพด้วยครับมีโอลิกี้นะฮะมีลิสเจมครับโอ้โหสุดยอดครับสองคนนี้ก็แจ่มมากๆแล้วครับเนี่ยขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะครับแหมนักเตะกำลังจะเต็มคลังอยู่แล้วครับเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบแปดคนครับขออนุญาตขายทิ้งเลยครับรัวๆยาวๆเลยแล้วกันนะครับต่อมาฮะเรามาเปิดกันอีกสิบเอ็ดครั้งครับจัดไปเอาฮะดูซิว่าจะได้นักเตะตำนานสักคนหรือเปล่านะฮะถ้าเทียบเป็น จี พี เนี่ยผมเท่ากับได้ จี พี มาฟรีๆ สามแสน จี พี อ่ะเปิด สามแสน จี พี ดูซิว่าจะออกสักคนไหมนักเตะตำนานครับนี่ครั้งที่สองนะก็ไม่ได้ออกนะกดขายแล้วขายทิ้งเลยครับเพราะว่านักเตะผมจะเต็มอยู่ครับเนี่ยจูเนียร์ฟีโป้เอาอะขออนุญาตขายเลยนะขายกันเลยจะจะตรงนี้ครับเปิดแจ้งเห็นชัดแบบนี้ครับเอาอะครั้งที่สามครับกดไปเอาฮะแล้วโอ้โหนักเตะตำนานก็ยังไม่ออกนะฮะโอ้โหบอลหมุนมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับบอลเงินล้วนๆโอ้โหบอลดำติดมาก็ยังดีนะโอ้โหนี่มันมันบอลเงินล้วนๆเกินไปครับเอาอะขายทิ้งแบบรัวๆยาวๆเลยครับเพื่อนๆโอ้โหขออนุญาตนะขออนุญาตขายหน่อยนะโอ้โหขี้เกียจไปแบบนั่งไล่ขายทีเดียวครับอ่ะขายแบบนี้แล้วกันนะเปิดทีขายทีครับเอาอะกดไปเอาอะเหลืออีกแปดครั้งเก้าครั้งครับลองดูครับว่าจะออกหรือเปล่าครับโอ้โหก็ยังเงียบนะโอ้โหก็ต้องขายแล้วฮะโอ้โหนักเตะไม่ออกเลยครับนักเตะตำนานปกติเนี่ยสักแหมสี่ห้าครั้งหรือว่าไม่เกินสิบครั้งนี่น่าจะออกแล้วนะอ่าดูซิว่าวันนี้จะได้นักเตะตำนานกันหรือเปล่าครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยได้ฟรีทั้งสิบสองครั้งแล้วยังครับแล้วสิบสองครั้งเนี่ยเปิดทีเดียวแบบผมหรือเปล่าครับใครเปิดเป็นแบบทีละครั้งสองครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะออกยากนะเปิดรัวๆแบบนี้ครับสิบสองครั้งน่าจะออกง่ายกว่าครับอันนี้เป็นวิธีของผมนะก็ลองดูแล้วกันครับใครที่ได้เปิดฟรีๆแบบนี้ครับมันฟรีไงเราก็เออเปิดเปิดไปครับ <laughs> ถือว่า ร่วมสนุกครับดูซิว่าผมจะได้ไหมอะฮะช่วยช่วยกันเป็นกำลังใจด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาฮะเรามารับชมกันต่อครับเหลือการเปิดอีกแค่ไม่กี่ครั้งครับดูซิว่าจะติดหรือเปล่าครับครั้งนี้โอ้โหก็ยังเงียบนะ โอ้โหจะต้องครั้งสุดท้ายเลยไหมครับแบบนี้ จะไปให้ถึงครับจะต้องเปิดนักเตะตำนานให้ได้ถ้าเปิดไม่ได้นี่ต้องไปทำบุญยกใหญ่แล้วโอ้โหไม่ออกเลยนะช่วงนี้ เอาฮะอฟองโซเดวี่ก็ไม่ออกครับอย่าบอกนะว่านักเตะตำนานจะไม่ออกอีกครับ เกินไป ต่อกันเลยครับเหลืออีกหกครั้งครับดูซิว่าหกครั้งจะออกไหมฮะเอาฮะจัดไป โอ้โหบอลดำเหนียวเกินไม่ออกเลยนะ ก็ยังเงียบนะเปิดไปก็เท่านั้นครับยังเงียบอยู่เหมือนเดิมครับขออนุญาตขายนะครับโอ้อันนี้เพื่อนๆคงจะไม่รำคาญนะขออนุญาตขายแป๊บเดียวครับขอใช้เวลานิดๆหน่อยๆครับโอ้เพื่อนๆช่วยอยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะฮะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับดูซิว่าผมจะได้นักเตะตำนานคนไหนครับเอาเป็นว่าช่วงนี้คนไหนก็ได้ผมบอกเลย <laughs> ขอให้ออกแล้วกันนะโอ้โหคอนเทนต์นี้จะสำเร็จไหมครับลองดูกันต่อไปครับโอ้โหก็ไม่ออกอีกแล้วครับ โอ้โหได้แต่บอลเงินบอลทองครับขายทิ้งอย่างเดียวครับช่วงนี้ โอ้โห รู้สึกคนนี้จะมาสองรอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ขายอีกขายไปยาวๆครับ อ่ะ จัดไปเหลืออีกสี่ครั้งนะจัดไปครับเอาฮะดูซิจะออกไหมสี่ครั้งสุดท้ายครับโอ้โหก็ยังไม่ออกนะ เฮ้ยหรือว่าจะไม่ออกจริงๆครับโอ้โหท่านผู้ชมครับจะออกไหมฮะ เอาฮะเดี๋ยวขออนุญาตขายอีกตามเคยครับ โอ้โหออกยากนะ ใครที่กดแล้วออกบ่อยๆเนี่ยลองคอมเมนต์บอกฮะมีสูตรอะไรหรือเปล่าครับแต่ว่าผมเนี่ยพยายามเปิดแล้วนะสิบสองครั้งรัวๆครับ แหมแล้วก็แพ็คนักเตะ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผมก็ไปเปิดมาแล้วผมได้ลิซาลาซูนะใครที่ได้นักเตะคนไหนครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะนักเตะที่ ตำนานของบาเยิร์นมิวนิกที่มาแจกนะมาให้เปิดกันแล้วนะฮะก็ใครเปิดแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมก็เปิดไปแล้วครับได้ตำแหน่ง แอล บี มาครับก็เหมาะมากๆครับยังไม่มีก็ถือว่าโอเคครับโอเคเอาฮะ จัดไป เหลืออีกสามครั้งสองครั้งครับดูซิว่าจะออกไหมฮะสองครั้งสุดท้ายครับโอ้โหสามแสนเท่ากับสามแสน จี พี เนี่ยถ้าไม่ออกนี่คือผมไม่ได้เลยสักคนนะแต่ถ้าออกก็ถือว่ายังดีอะ <laughs> ส่วนมากนักเตะพอมันออกแล้วมันจะออกรัวๆนะอันนี้ผมขอขอแค่เปิดได้นักเตะตำนานคนเดียวผมพอเลยเพราะว่าแพ็คนี้ผมค่อนข้างมีนักเตะฟูเยอะมากๆแล้วตำนานนะ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูแบบทั้งหมดนะเปิดแค่นักเตะฟรีแล้วกันนะครับเอาฮะอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายครับดูซิจะออกไหมครับจังหวะนี้เปิดไปครับ โอ้โหครั้งเดียวก็เสี่ยวได้จริงครับออกครับจังหวะนี้ โอ้โหได้ใครตอนนี้ไม่สนแล้ว โอ้โหได้ใครก็ได้ครับโอ้เรียบร้อยครับเตะเท้าขวาแบบนี้รูปร่างแบบนี้ครับไม่โซแคมเบลก็วิเอล่าเลยฮะ โอ้เรียบร้อยครับโซแคมเบลครับเรียบร้อยครับได้เซนเตอร์แบ็กมาครับถือว่าผมมีแล้วก็ถือว่าวัดดวงกันเล่นๆนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ครับผมลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ